เริ่มแล้ว
ค่ะ ยังไง
จะทำอะไรนะ ชาดำจะทำอะไรนะ เข้าไหม หาทาง หาทางอยู่ หาทางอยู่ สนใจ สนใจกล่อง ทำไมคือนานจัง หืม อ้าว กัด กัดกล่องครับ
อ้าว มันกินไม่ได้ ไม่เข้าเหรอ เอาเข้ามา เอาเข้ามา
เข้าเรียบร้อย เข้าแล้ว เอาแล้ว แม่เข้าแล้ว
แพ็ค ส่ง แพ็คส่ง ปึ๊บ พร้อมส่งค่ะ จ๊ะเอ๋ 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 ว้าย จ๊ะเอ๋ ชาดำ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
เลย ไหน ไหน ไหน
เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยว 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 จ๊ะเอ๋ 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 ชาดำ
ชาดำอยู่ไหน
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
หล่อจังเลย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายกล้องยัง
แมวกล่องครับ ไปส่งพัสดุครับ
ส่งไปที่ไหนดีคะ ส่งแมวไปที่ไหนดี ไปจังหวัดอะไรดี
ใครสนใจรับแมว แพ็คส่งได้เลยค่ะ นี่
<laughs>
ปิด ค่ะ ปิดกล่อง ชาดำอยู่ไหนเอ่ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
เอา บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบายกล้อง บ๊ายบาย แม่หา
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ บ๊ายบายครับ